เสร็จแล้วนะคะ มะม่วงไม่ค่อยดีดูมะม่วง เสียดายสองลูกไม่ดีเลย
Výborné.
Ako? Ako?
Dobre, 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 ale keby to bolo studené.
ถ้าจะพูดถึงขนมที่นิวชอบที่สุดในโลกนะคะ ก็น่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงเหมือนหลายๆคนนั่นเองค่ะ ปกติแล้วนิวก็จะทำข้าวเหนียวมะม่วงทานที่บ้านเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ช่วงนี้ค่ะนิวทำงานแทนเกือบทุกวันเลยค่ะ ประมาณว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนิวหยุดแค่หนึ่งเดียวเป็นเวลาสามอาทิตย์แล้วนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวยังมีอีกสองอาทิตย์ที่นิวจะต้องทำนะคะ แล้วปกติเนี่ยนิวก็จะกินข้าวเหนียวมะม่วงที่บ้านทุกวันใช่ไหมคะ แต่ถ้าไปที่ทำงานเนี่ยนิวก็จะไม่ได้กิน ทีนี้นิวก็เลยคิดว่างั้นนิวก็ไปทำข้าวเหนียวมะม่วงละกัน ทีนี้นิวก็เลยขออนุญาตซูซาน่านะคะว่าเดี๋ยวขออนุญาตทำข้าวเหนียวมะม่วงได้ไหมซูซาน่าเขาก็ตกลงให้ทำนะ แต่เขาก็ถามว่ามันเป็นยังไง เพราะว่ามันขึ้นชื่อว่าข้าวเขาก็เลยสงสัยว่ามันเป็นแบบข้าวหรือว่าแบบหวานนะคะนิวก็เลยแบบโชว์รูปให้เขาดู แล้วในใจนิวเนี่ยนิวก็คิดว่าเฮ้ยข้าวเหนียวมะม่วงมันต้องติดอันดับห้าสิบอันดับขนมโลกแน่ๆ แต่คือไม่ติดอันดับเลยค่ะทุกคน แต่จริงๆแล้วอ่ะก็ช่างมันเถอะยังไงมันก็เป็นอันดับหนึ่งในใจนิวก็พอแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครได้ลองแบบ original แต่ละคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโหมัน Amazing มันเป็นขนมที่ Amazing มากๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะนิวก็ขายข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะทุกคน <laughs> แต่ว่าอย่างที่บอกก็จะขายในในวงเล็กๆนะ บางทีเขาก็จะสั่งข้าวเหนียวมะม่วงนิวแล้วซึ่งเขาจะรู้ว่าถ้าสั่งข้าวเหนียวมะม่วงนิวที่เนี่ยเขาจะต้องสั่งหนึ่งอาทิตย์ล่วงหน้า เพราะว่านิวบอกว่าข้าวเหนียวไม่ใช่ปัญหาปัญหาของฉันคือมะม่วง เพราะมะม่วงที่เนี่ยเวลาซื้อแล้วอ่ะฉันต้องรอถึงหนึ่งอาทิตย์เลยค่ะทุกคน มะม่วงที่เนี่ยซื้อแล้วเหมือนภาวนา <laughs> ก่อนก่อนปลอกต้องภาวนาว่าให้มันออกมาดี เพราะว่าบางทีข้างนอกยังเขียวอยู่แต่ข้างในอ่ะเละหมดแล้ว แล้วก็กดไปมันก็ไม่นิ่มด้วยค่ะ ทุกคนไม่มีกลิ่นด้วยนะ ยังไงก็ต้องภาวนาเอานะคะ มาเข้าเรื่องข้าวเหนียวมะม่วงของเราบ้างดีกว่าค่ะนิวก็ขอเขาก่อนแหละว่าเออฉันขอทำตรงนี้ได้ไหมนะคะนิวก็พยายามถ่ายมานะคะ ติดบ้างไม่ติดบ้างยังไงก็ไปดูวิธีการทำข้าวเหนียวมะม่วงของนิวกันเลยนะคะ ตั้งเตาค่ะ ไม่ใช่นี้ เดี๋ยวตั้งน้ำไว้ก่อนแล้วก็ไปทำ ไปทำงานอย่างอื่น ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน ปึ๊บ เอาซึ้งมาจากบ้านเลย <laughs> อะโน ข้าวเหนียวมะม่วงของนิวค่ะ นิวใช้สูตรของเชฟป้อมนะคะ นิวก็เป็นแฟนคนหนึ่งของเชฟป้อมเหมือนกัน เพราะว่านิวตามสูตรของท่านมาหลายๆสูตรแล้วเนี่ย นิวก็รู้สึกว่าของสูตรของท่านอร่อยจริงๆนะคะ แต่ว่านิวก็จะดัดแปลงมานิดๆหน่อยๆนะคะ ให้ขึ้นอยู่กับรสชาติในแบบที่เราชอบนะคะ ไปสไลด์มะเขือกัน น้ำเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อน วางมะเขือก่อน ได้อีกอัน เอาอุปกรณ์ต่างๆมาจากบ้านนะคะ ต้องรีบทำประมาณว่างานหลักก็อย่าให้เสีย น้ำเดือดแล้ว ผ้าขาวบางก็เอามาจากเมืองไทย ทุกสิ่งอย่าง มาละเทข้าว ข้าวนี่นิวแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เอามาล้างที่นี่ล้างสักสิบน้ำ เพราะว่า จริงๆที่บ้านมีสารส้มนะ แต่ว่าไม่ได้เอามาที่นี่ นิวใช้ข้าวเหนียวหนึ่งกิโลนะคะ ต่อกะทิสองถ้วย แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งถ้วย แล้วก็อีกเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะสองถ้วยนะคะ เกลือหนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ เอาละค่ะ เขาบอกว่าเขาจะใช้เตานะคะ แต่เมื่อกี้ก่อนทำนิวก็ขอแล้วนะ ต้องทำน้ำกะทิ จับเวลาค่ะ สิบห้านาทีแล้วค่อยกลับด้านนะ ไปวิ่งไปล้างจานก่อน เดี๋ยวนิววิ่งไปเอา เดี๋ยวไหม้ เดี๋ยวไหม้ อ่ะ ทำไปกลับไปนะคะ ได้แล้วค่ะมะเขือม่วง น้ำตาลสองถ้วยนะคะ อันนี้สูตรเชฟป้อมนะคะ นิวใช้สูตรนี้แล้วนิวว่ามันดี ต่อไปก็มาทำน้ำมูลข้าวเหนียวกันนะคะ ก็จะมีกะทิสองถ้วยค่ะ น้ำหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย น้ำตาลทรายสองถ้วยนะคะ เกลือหนึ่งช้อนชาครึ่งค่ะ กะทิค่ะ สองถ้วย สอง น้ำเปล่าค่ะ จริงๆน้ำเปล่าต้องสองถ้วยนะ แต่หนูใส่แค่ถ้วย ถ้วยเดียวอีกนิดนิดนิดเดียว โอเค แล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่น้ำมันอีกสี่ช้อน ตั้งน้ำนะคะ ให้น้ำตาลละลาย พอเดือดเล็กๆนะคะ แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ อย่าให้เดือดเยอะนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกะทิมันจะแตก ตั้งกะทินะคะ แล้วเดี๋ยวรอ รอข้าวเหนียว ลืมหรี่ไฟข้าวเหนียวค่ะ ไฟแรงไป <laughs> จะได้จะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวข้าวเหนียวบานหมด ไปกลับก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะวิ่งไปในห้องล้างจานแล้วนะ เพราะว่า งานก็ต้องไม่ให้เสีย เดี๋ยวเขาจะว่าเอา ไปเดี๋ยวนิววิ่งเข้าไปในห้องล้างจานก่อน มาค่ะ มาล้างจานกัน ก็วิ่งไปวิ่งมานะ ทำหลายๆอย่าง ย่าง ย่างมะเขือนะ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ล้างจานนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปขูดแครอทนะคะ ตอนนี้มีคน เอ่อปอกขายละ ก็เลย ให้เขาปอกไป <laughs> ล้างจาน
U nás teraz prerábajú one v ovecách,
ถ้าจะไหม้ อ๋อเดี๋ยวกลับข้าวเหนียวกลับข้าว
tak
เหนียว
nám ako písali,
ต้องกลับข้าวเหนียวแล้วค่ะ
vybrať teraz dočasné, one majú
หอมมาก กลับข้าวเหนียวก่อนนะ
Ja to mám už doma novo, ona má mesiac. To, to bývalo zavčasu, už sa toľko razy, už februári, marci nám to u nás mali. Alebo keď si to boli,
No veru aj my v marci sme to mali.
อีกสิบนาทีจ้ะ เดี๋ยวจะได้มูลข้าวเหนียวกันแล้ว Masa mrkva ešte?
Neviem, Šani, možná, že sa trochu dočistím.
Uh,
Ja neviem.
to tu po asi sedem kusy?
A daj desať.
โอเค เราก็มาดูข้าวเหนียวมูนค่ะ มูนไว้สักจากนั้นเราก็มาใส่ในน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ
Čo?
ริชา
Ryža? Maslo?
Milko. Kokos, milko.
To, čo, jak sa to volá?
Sticky rice. ข้าวเหนียว ไทยข้าวเหนียว
To je ako kaša, ryžová.
Kaša, kaša.
To nepadlo.
ส่วนน้ำราดกะทิเนี่ยก็ทำง่ายมากจริงๆแล้วถ้านิวทำกินเองเนี่ยนิวจะเคี่ยวกะทิจนมันแตกมันนะคะหรือถ้าใครไม่ทำอย่างนั้นก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าไปก็ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าของนิวเนี่ยนิวจะไม่ใส่แป้งข้าวเจ้านิวจะทำเหมือนสูตรโบราณเลยที่เคี่ยวกะทิจนแตกมันนะคะให้มันข้นๆๆๆค่ะแล้วก็ใส่เกลือแค่นั้นเองได้ความหวานจากกะทิเพียงแต่ว่าฝรั่งเขาไม่ชินกับกะทิเค็มๆแบบนี้นะคะฉะนั้นนิวก็จะปรับรสชาติให้มันเข้ากับฝรั่งนิดนึงก็คือเอากะทิผสมกับน้ำหนึ่งส่วนต่อหนึ่งส่วนเลยค่ะทุกคนแล้วก็ใส่เกลือไปครึ่งช้อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลอีกประมาณ สองถึงสาม ช้อนชิมเอานะคะให้มันออกรสชาติหวานนิดๆแค่นั้นนะคะแล้วก็เค็มปลาแรมปลาแรมนิดเดียวอย่าให้เค็มโดดนะคะเพราะว่าฝรั่งเขาไม่ชอบอย่างนั้นกันนะคะเท่าที่นิวขายมานะคะ Trošku a potom ešte po obed, dobre? Dobre. Počkaj, Marko. Sladké.
Mm, dobre. Dobre to je.
มะม่วงไม่ค่อยดีนะคะ มาดูกัน เสร็จแล้วนะคะ มะม่วงไม่ค่อยดีดูมะม่วง เสียดายสองลูกไม่ดีเลย ไปดูกันว่าเพื่อนร่วมงานจะพูดยังไงกันบ้างนะคะทุกคน
Výborné. Ohromné.
Good.
Výborné.
Áno.
Výborné, no.
Áno. Áno. Máš rada?
Ohromné.
Oj, ďakujem, ďakujem.
Ježiš, strašne dobré.
Dobrú chuť.
Ďakujem.
Ako? Ja, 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 nie ty. Ako?
Fantastické.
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 Oh, ďakujem.
Ježiš, ale toto je...
Každý deň raj,
Áno.
raňajky.
Aha, áno. Mňam.
Ďakujem, ďakujem. Aj Tomáško, ahoj.
Ahoj.
Ako? Ako?
Dobre, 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 ale keby to bolo studené.
Nie, Thajska nie, iba normal, normal.
Nie?
เขาบอกว่าจะกินเย็นนะคะ เราบอกว่าไม่ได้เยี่ยมโอเคอะอร่อยไหม
Dobre, fajn.
อร่อย อร่อย
Ahoj.
อร่อยอะเนาะ
Ahoj.
อร่อย
Dobre, ahoj.
อร่อย
Ahoj.
Ďakujem. Mňam. How how was it? Good?
Uh, for dessert.
For dessert? Yes, it's dessert. Mom S J yesterday.
Teraz nie, nie, nie.
อ่าฮะเอ่อ Obed, dobre? Obed. Musíš, musíš.
Musíš.
Áno. Ďakujem, dobre. Ahoj. Ako, Monika?
Vynikajúce, super.
Super, máš rada?
Áno,
Áno.
od dnes áno.
<laughs> Ok, dobre. Mám ešte iba ryža a potom môžeš kúpiť
Aha.
mango, potom spolu domov.
Mango, mango. Dobre.
Ok, ahoj. <laughs> Ďakujem, ďakujem.
Díky.
เนี่ยแหละค่ะข้าวเหนียวมะม่วงแบบไทยๆในสูตรของนิวนะคะ นิวก็รู้สึกดีใจนะทุกคนที่ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ติดอันดับขนมโลกนะ แต่ทำทุกครั้งและทุกคนก็ต่างพูดว่ามันเป็นขนมที่ Amazing มากๆทุกครั้ง อย่างที่บอกไปว่า คนที่เนี่ยเขายังไม่ค่อยเปิดใจมากนัก คนส่วนใหญ่เนี่ยตั้งตารอที่จะกินข้าวเหนียวมะม่วงของนิว แต่ก็มีบางคนที่ไม่แม้แต่จะลองเลยค่ะ ทุกคนเขาก็จะทำหน้าหยีๆแล้วเขาก็บอกว่าเออขอโทษนะฉันไม่กิน ซึ่งนิวก็ไม่โกรธเขานะ แต่นิวแค่รู้สึกเสียดายที่มันมีโอกาสมาให้เขาชิมขนม คือไม่ต้องเป็นข้าวเหนียวมะม่วงก็ได้ สมมติถ้านิวเป็นคนญี่ปุ่นแล้วนิวทำโมจิสักอันนึงอ่ะ คือมันมีโอกาสที่เขาจะได้ชิมขนมของชาตินั้นๆต่อหน้าเขาแล้วอ่ะ เขายังจะไม่คว้าโอกาสนั้นเขาไว้เลยอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะคะ สรุปวันนั้นค่ะ เพื่อนร่วมงานที่ได้ชิมข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย ต่างก็ขอข้าวเหนียวแพ็คกลับบ้านกันไปนะคะ แล้วเขาก็ไปซื้อมะม่วงกันเอง